การยิงไฮฟูในคนที่มีความรู้กับไม่มีความรู้มันต่างกันยังไงนะคะ คนที่เขารู้นะคะก็จะรู้ว่าต้องยิงอย่างน้อย 600 ช็อตถึง 800 ช็อตนะคะถ้าเธอแบบ มาเจอโปร 400 ช็อตไม่ว่าจะเป็น HIFU Ulthera Ultraformer อะไรก็ตามนะคะ หรือว่า 100 ช็อตยิ่งไม่ได้ผลนะคะ ตามงานวิจัยต้อง 600 ถึง 800 ช็อตขึ้นไปนะคะ ยกเว้นว่าหน้าเธอมันเล็กมากๆนะคะผู้หญิงหน้าเล็กๆ หน้าเท่าฝ่ามืออย่างเงี้ยค่ะ อาจจะ 500 ช็อตนะคะ ต่อมาก็คืออะไร ต้องยิงเป็น 2 ชั้นนะคะ double layer นะคะ 2 ชั้น ชั้นลึกยิงที่ชั้น SMAS นะคะทำให้หน้ายกขึ้น และอีกชั้นหนึ่งยิงไปที่ชั้นหนังแท้หรือว่าชั้นไขมันส่วนบนๆนะคะช่วยลดไขมันแล้วก็ช่วยกระตุ้นให้ผิวมีการสร้างคอลลาเจนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องยิง 2 ชั้นได้ยิงเด้อต่อมาอะไรอีกนะครับ คนที่มีความรู้นะคะเขาจะรู้ว่าต้องใส่เจลนะคะ ใครเคยทำไฮฟูจะรู้ว่าเขาใส่เจลนะคะใส่เจลมากใส่เจลน้อยก็มีผลนะคะเธอใส่เจลมากไปนะมันก็เป็นตัวกั้นไม่ให้พลังงานมันไปไม่ถึงชั้นที่ต้องการนะคะใส่เจลมากใส่เจลน้อยก็มีผลนะคะ ต่อมานะคะ หน้าอ้วนหน้าผอมนะหน้าอย่างเงี้ยค่ะ มันมีผลต่อการกดหัวฟิกดหัวที่ใช้ในการยิงอ่ะเธอนะคนที่มีความรู้เขาจะรู้ว่าผิวหนาๆอย่างนี้ค่ะ มันจะต้องใช้หัวไหนยิงจะต้องกดมากนะคะ หรือว่าจะต้องกดน้อยนะคะ นะคะ ทีนี้คนมีความรู้ยังไงอีกคะเขาจะรู้ว่าตรงไหนควรเน้น ตรงไหนไม่ควรเน้นนะคะ เช่น ตรงนี้มีชั้น SMAS เยอะนะคะ มีชั้น SMAS เยอะแล้วก็ SMAS ค่อนข้างชัดเขาก็จะเน้นยิงตรงแถวตรงนี้นะคะ แถวแถวนี้มันเห็น SMAS ไม่ค่อยชัดเขาก็จะไม่ได้เน้นยิงมากนะคะ ก็ยิงแบบสุ่มๆเหมือนกันแถวนี้นะคะ เนี่ยแต่แถวนี้นะเนี่ยเน้นๆถ้าไปที่ไหนแล้วไม่ยิงเน้นแถวนี้ค่ะ แสดงว่าอาจจะไม่ค่อยรู้นะคะ อาจจะรู้มีความรู้อะไรก็ไม่รู้อะค่ะแต่ถ้าเริ่มคือต้องยิงเน้นๆนะคะนะ แล้วก็เขาก็จะรู้ว่าหน้าตรงไหนมีเส้นเอ็นนะคะ SMAS ก็ส่วนเส้น SMAS นะคะ เส้นเอ็นก็ส่วนเส้นเอ็นนะคะ ตรงไหนมีเส้นเอ็นนะคะ ต้องยิงเน้นไปที่เส้นเอ็นนะคะ เพราะว่าเส้นเอ็นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ถ้ามันหดตัวทำให้หน้าบริเวณตรงนั้นเธอ มันกระชับมากขึ้นนะคะ ตามนี้นะคะ อะไรอีก คนที่มีความรู้เขาจะรู้ว่าเวลายิงไฮฟูไปเครื่องเก่าอะค่ะ ถ้าเกิน 6 เดือนแล้วจะต้องมีการมาเช็คนะคะ ว่าพลังงานมันยังเสถียรอยู่หรือเปล่า พลังงานยังดีอยู่หรือเปล่า หรือว่าพลังงานมัน drop พลังงานมันตกไปแล้วนะคะ สังเกตใครไปยิงถูกๆไปยิงเครื่องเก่าๆนะคะนะยังไม่ผ่านอย.โดยเฉพาะที่มาจากจีนนะมันจะไม่ค่อยได้ผลนะคะ เธอ เวลายิงไฮฟูไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานให้มันมากเกินไปนะคะ แต่ว่าต้องใช้พลังงานให้เหมาะสมนะคะ งานวิจัยเขาบอกมาแล้วนะคะ ว่าการยิงพลังงานสูงเกินไปร้อนเกินไปก็ใช่ว่าจะได้ผลดีกว่าการยิงพลังงานที่เหมาะสม หรือว่าพลังงานที่มันกลางๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หมอต้องตั้งพลังงานให้เป็นค่ะ แล้วก็ให้มันเกิดความร้อนประมาณ 60 องศา มันถึงจะกระตุ้นให้ผิวมีการสร้างคอลลาเจนนะคะ และท้ายที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมคะ คือแพทย์ที่มีความรู้เขาจะรู้ว่าจุดไหนควรยิง จุดไหนที่ไม่ควรยิงนะคะแถวๆนี้ค่ะมันมีเส้นประสาทนะคะแถวๆนี้มีเส้นประสาท ถ้าเอาหัวลึกไปยิงแถวๆนี้นะคะ จะทำให้โดนเส้นประสาทแล้วเกิดการปากเบี้ยวได้นะคะแล้วก็การวางหัวนะคะ ต้องวางแนบไม่พอดีนะคะ วางหัวไฮฟูแนบไม่ดีอาจจะเกิดการ burn เกิดการไหม้นะคะ เห็นไหมคะไฮฟูมันมีรายละเอียดอะไรมากมายนะคะ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่ยิงได้นะคะ แต่ต้องเป็นคนที่มีความรู้นะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย